ปัจจุบันนี้เรารับรู้กันว่าจีน
ใช้เครื่องดำนาเว้ย ตำบลละนิยมอำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี วันที่สิบสี่ เมษายนสองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด มีเครื่องมาดำนาด้วยเว้ย
เองไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยมันเดินเองไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มันเดินเองแล้วเข็นมัน
เข็นมาน้องเข็นมันอ่ะ
มันเดินเอง
เดินเองเนี่ยแล้วเข็นไม่ตรงดูสิตรงที่ไหนล่ะ
<laughs> ข้าวล้มละเนระนาดเลยน่ะ <laughs> อ๋อมันโลมมันโลมนั่นไงแล้วเขาลองขย่มให้ดูเนี่ยเห็นป่ะถึงหัวเข่าเลยอ่ะ
เออมันเอะไปเอะมาดินไม่เสมอ ดินไม่เสมอไง
เออเป็นหลุม
ก็เลย เป๋ไปเป๋มา
นี่ ขนก้า
แล้วไปเพาะข้าวมายังไงวะเนี่ย
ขนก้าขึ้นมาเป็นคันรถเลย นู่นซ่อมมั้งเนี่ยตรงนู้นน่ะ นู่นน่ะ สู้นาดำได้หรือเอ้ยสู้นาหวานได้หรือ